ดีมากเพื่อนนี่อากูใส่ยางกามุจิกะใส่ยาง อากูใส่ยางขาหมูอยากกินขาหมูสวัสดีทุกคนเลยนะคะนี่วันนี้พี่นิวก็ได้แต่งตัวเป็นอากูใส่ยางนะคะนี่จะอากูมาใส่ยางอากูมาใส่ยางนั่นแหละจะบอกว่าทั้งเนื้อทั้งตัวนะคะฟรีหมดเลยนะเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยว่ามี item อะไรบ้างนะที่ใส่เข้าไปในตัวของอากูใส่ยางนะคะนี่ค่ะนี่คือแบบว่าของฟรีทั้งหมดเลยไม่มีอันไหนที่เสียตังค์เลยนะทุกคนนะก็ลองแต่งตามกันดูได้นะทุกคนนะทำไมต้องมาแต่งตัวเป็นอากูใส่ยางเพราะว่าอวตารนี้กำลังดังมากนะคะในเกม Roblox นะไม่ว่าจะเข้าไปใน TikTok YouTube หรืออะไรก็จะเห็นอวตารหรือว่าตัวละครตัวนี้นะคะอากูใส่ยางแล้วคราวนี้เราก็จะชวนคนใน map มาเต้นอากูใส่ยางกันนะคะโอเคไปดูกันเลยอากูใส่ยางมาบุก Brookhaven แล้วเย้โฮ ว่าแต่มีท่าเต้นของอากูใส่ยางหรือเปล่าเนี่ยณตอนนี้นะในเกม Roblox เนี่ยมันก็ได้อัปเดตท่าทางเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะมันก็จะมีแบบว่าท่าทางใหม่ๆเข้ามาทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูท่าเต้นกันดีกว่าว่ามีท่าเต้นอากูใส่ยางหรือเปล่าหลังจากที่กดดูท่าเต้นมาประมาณ20กว่าท่านะคะก็ไม่มีท่าเต้นอากูใส่ยางนะท่านี้ก็ได้อยู่นะนี่อากูใส่ยางคามุจิกะใส่ยาง <laughs> จะบอกว่าท่าเต้นที่18นะคล้ายๆอยู่นะโอเคเอาแหละเดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจกันเนี่ยฮะสวัสดีจ้าเด็กน้อยเธอรู้จักอากูใส่ยางอ้าววิ่งหนีซะงั้นนี่เธอกลัวฉันเหรอตอนแรกยังมายืนข้างๆกันอยู่เลยมาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจกันนะคะโดยการที่จะชวนคนในเมือง Brookhaven มาเต้นอากูใส่ยางตามเรานะคะมาบ้านนี้มาบ้านนี้โอ้โหบ้านนี้สวยนะจ๊ะมีคนอยู่หรือเปล่าเนี่ยขอให้มีคนอยู่นะอยู่ไหมอะว่าแต่ติ๊งตองอยู่ไหนเนี่ยอ๋อติ๊งตองอยู่นี่ติ๊งตอง พอมองจากมุมนี้แล้วไม่น่ามีคนอยู่ในบ้านนะโอ้โหเสียดายมากบ้านหรูซะด้วยเฮ้ you know อากูสยางนี่เธอรู้จักอากูสยางหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จักอะแกเป็นใครชายหัวโล้นโอเคไม่รู้จักอากูสยางว่าแต่แถวนี้มีใครแบบว่ารู้จักอากูสยางบ้างถ้าเกิดมีคนเต้นตามเราถือว่าภารกิจสำเร็จนะสวัสดีจ้านายหัวโรบอกนี่นายอะนายโอเคเปล่านาย ไม่นะนายเป็นลมไปแล้ว แสดงว่าเขาเนี่ยกำลังแต่งตัวอยู่แน่เลยเนี่ยเราขอโทษนะนายนะเรากล่าวว่าจะชวนนายเต้นจะมีใครมาเต้นอากูใส่อย่างกันแล้วหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีจ้าเอ้านี่เวนเดย์นี่น้องวันพุธโอ้โหสวัสดีจ้าเวนเดย์วันพุธนี่เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะว่าแต่เธอไม่ได้นอนเหรอเนี่ยเอ้าเดี๋ยวขอบตาเธอดำมากเราเห็นเธอหน้าเครียดๆน่ะมาเต้นกับเราไหมแล้วคราวนี้พี่นิวก็เลยพิมพ์ชวนน้องวันพุธนะมาเต้นอากูใส่อย่างกับเรานะจ๊ะจากการที่ดูหน้านิ่งๆของเธอนั้นเธออาจจะไม่อยากมาเต้นกับเราก็ได้นะนี่เธอจะกัดเราปะเนี่ย ทำไมหน้าตาดูเคร่งขรึมขนาดนั้นน่ะนี่เธอผมแดงอ่ะโอ้โหนอกจากผมแดงแล้วหูฟังก็แดงด้วยไม่ต้องกลัวเรานะเราคืออากูสยางรู้สึกว่าเธอแบบว่าทักทายเราด้วยนะเราก็เลยบอกกับเธอไปว่านี่เธอเต้นตามเราได้ไหมรู้สึกว่าเป็นท่าเต้นที่18นะเต้นตามเลยจ้าอากูใส่ยางกามุจิกะใส่ยางคามูใส่ยางเอ้ยเต้น <laughs> เอาท่าเดียวกับเราดิแล้วเพื่อนมีการหัวเราะด้วยนะคะนั่นเธอหัวเราะเราทำไมอ่ะเราบอกว่าให้เพื่อนเต้นท่าที่18นะคะเพื่อนก็เต้นตามเรานะจ๊ะดีมากเพื่อนนี่อากูใส่ยางกามุจิกะใส่ยาง <laughs> เราก็เลยบอกกับเพื่อนไปว่าสุดยอดเลยเพื่อนโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเพื่อนจะเต้นตามเราอ่ะ <laughs> เฮ้ยเขาเต้นตามเราแบบจริงจังด้วยนะเนี่ยอาคูใส่ยางนี่ถ้าเปิดเพลงได้ก็จะดีนะเนี่ยแต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์อะเด้รู้สึกว่าตอนนี้นะภารกิจของเรานะสำเร็จไปแล้วนะคะเพราะว่ามีเพื่อนเต้นตามเราไปแล้ว1คนเย่เราก็เลยบอกกับเพื่อนไปว่าขอบคุณมากเลยนะเพื่อนนะที่เพื่อนมาเต้นกับเราว่ะโอเคเพื่อนหยุดได้แล้วเพื่อนเราหยุดแล้วโอเคเราหยุดเพื่อนก็หยุด <laughs> ในขณะที่นายหัวโรบอกก็ยังมานอนอยู่ตรงนี้นี่นายโอเคปะเนี่ยอุ้ยนายมีชีวิตอยู่หรือเปล่านายโอเคนะหวัดดีจ้าโอ้ยเจอชายหนุ่มสุดหล่อโอ้โหกล้ามเป็นมัดมัดอากูสยางก็เลยทำการทักทายชายชุดแดงไปนะจ๊ะเฮ้ยนายแบบว่าหล่อ handsome มากเลยอ่ะอุ๊ยรู้สึกว่าเขาทักทายเราด้วยนะแล้วเราก็เลยบอกเขาว่านี่นายนายเต้นตามฉันได้ไหมนายรู้จักอากูสยางหรือเปล่าเคยดูป้าติ๊กต็อกอ่ะนี่นายนายไม่ต้องกลัวเรานะเราเป็นคนนะไม่ใช่อะไรเราแค่หัวโล้นเฉยๆนี่นายนายจะหนีเราทำไมเนี่ยมาเต้นกับเราก่อนนี่นายเอาดูดิเอาไม่ยอมให้เราเข้าบ้านด้วยล็อกแล้วเขาล็อกบ้านแล้วทุกคนแต่ว่าคราวนี้ประตูแง้มอยู่แต่เราก็เข้าไปไม่ได้เข้าได้แล้วนี่นาย <laughs> นายมาเต้นกับเราก่อนนายไม่ต้องกลัวเรานะเอาไปไหนล่ะนายมาเต้นกับเราก่อน <laughs> ไม่ต้องกลัวปั่นจักรยานหนีเลยคราวนี้นายมาเต้นอากูสยางกับเราก่อนสวัสดีจ้าสนใจมาเต้นอากูสยางกันแล้วไหมจ้านี่นายผมนายปิดตาหมดแล้วน่ะไปตัดผมได้แล้วสวัสดีจ้าอย่ามาเต้นอากูสยางกันเลยไหมจ้าเอาอย่าเดินหนีสิจ้านี่เธอนั่นน่ะที่เธอใส่หูฟังอยู่น่ะเธออู้จะบอกว่าหูฟังน่ารักมากเลยอะหูฟังคิ้วสุดๆอุ้ยหน้าตาก็น่ารักแต่รู้สึกว่าเธอไม่อยากคุยกับเรานะนี่เธอมาเต้นอากูสยางกับเราก่อนไหมรู้สึกว่าตั้งแต่เล่นมานี่คือมีคนเต้นตามเราแค่คนเดียวเองอะจะมีใครอีกไหมที่จะมาเต้นตามเราอะสวัสดีจ้าพวกนายอะพวกนายที่มายืนมองฉันน่ะถ้าเกิดพวกนายจะมายืนมองฉันขนาดนี้นะพวกนายก็จะมาเต้นตามฉันใช่ไหมแล้วคราวนี้นะเราก็เลยบอกกับพวกเขาไปว่าเต้นตามฉันได้ไหมรู้สึกว่ามีคนไทยด้วยเนี่ยคนที่เป็นเบคอนคือคนไทยนะเนี่ยแล้วคนนี้ก็ถามเราว่านี่เธอเป็นคนอินเดียเหรอฮะเดี๋ยวนะเราเหมือนคนอินเดียตรงไหนเนี่ย <laughs> หรือว่าคนอินเดียหัวโล้นงั้นเหรอเราก็เลยบอกไปว่าไม่ใช่นะเราบ่ใช่คนอินเดียเด้อเอาแหละคราวนี้เราก็เต้นเลยจ้ะท่าที่18นะจ๊ะนี่เธอเต้นท่านี้นี่อากูใส่ยางนี่เต้นแบบนี้เลยเต้นตามฉันเลยนี่ว้าวรู้สึกว่าเขานะคะกดเต้นตามเราแล้วนะจ๊ะเธอท่าเต้นที่18จ้ะเต้นไม่เหมือนกันนะเราก็เลยบอกกับเธอไปว่านี่เธอท่าเต้นที่18นะท่าเต้นที่18ถึงจะเหมือนกันนะเราจะบอกว่าก็มีคนเต้นตามเราเหมือนกันนะเนี่ยแต่จะบอกว่าตลกท่าของนายตาเขียวมากเลย <laughs> นายเต้นท่าอะไรอ่ะว้าวจะบอกว่าเธอคนนี้นะคะเปลี่ยนเป็นท่าเต้นที่18นะคะตามเราแล้วนะจ๊ะนี่เป็นไงเต้นพร้อมกันด้วยเป็นไงล่ะอากูเซยางตาแดตาแดตาแดอ่ะสวัสดีจ้านี่พวกนายมาลุมดูเรากันเหรอแล้วคราวนี้นะพี่นิวก็ชวนคนที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะว่าเฮ้พวกเธอ มาเต้นด้วยกันไหมแล้วมาเต้นด้วยกันจ้า เราจะได้เต้นอากูสยางเป็นกลุ่มไงจ๊ะจะบอกว่าบริเวณนี้เพื่อนๆเรานะคะเอาพลุมาจุดนะคะแล้วก็เอาสปอตไลท์มาตั้งแล้วก็มีขาไม้ด้วยนี่เพื่อนทำไรจัดปาร์ตี้เหรอ <laughs> นี่เพื่อนทำไรจัดปาร์ตี้กันเหรอในขณะที่นายตาเขียวนะคะก็ยังเต้นท่าเดิมอยู่นะ <laughs> ท่าอะไรเนี่ยแล้วคราวนี้นะเราก็ชวนเพื่อนมาได้1คนนะนี่คนนี้คนที่3นะดูซิว่าเขาจะเต้นเขาเต้นตามมาด้วยนะจ๊ะนี่เป็นไงมาแล้วในที่สุดนะคะแล้วก็มีเพื่อนเต้นตามเราแล้ว3คนด้วยกันอากูใส่ยางคามิจิเกตใส่ยางนี่ค่ะโอ้โหเป็นไงว้าแล้วคราวนี้เพื่อนเราก็ชมเราว่าเธอน่ารักจังใช่จ้ะเพราะว่าเราคืออากูใส่ยางนะจ๊ะรู้จักบอดีมากเพื่อนทำดีมากเพื่อนจะบอกว่าเราเต้นเกือบพร้อมกันแล้วนะโอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนหวัดดีจ้าโอ้โหชมพูทั้งตัวเอ๊ะเดี๋ยวนะนี่เธอพกตุ๊กตาบาร์บี้มาด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห ผมจะบอกว่าอะไรเนี่ยคนนี้แต่งเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ได้เหมือนมากอุ้ยรู้สึกว่าเราเจอคนไทยด้วยนะคะเนี่ยใส่จงกระเบนแบบนี้คนไทยแน่นอนแล้วคราวนี้พี่นิวก็เลยชวนนายคนนี้ว่านายมาเต้นอากูใส่ยางกันเร็วตอนนี้นะเพื่อนเราขยับแล้วนี่นายมาเต้นกันนี่เราก็ไปที่ท่าเต้น18นะเหมือนเดิมนะจ๊ะอากูใส่ยางนี่ไงไปบอกเพื่อนไปว่าท่า18นายท่า18มันเหมือนท่าอากูใส่ยางสุดแล้วท่าอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเพื่อนเราบอกว่าโอเคจ้านายนั่นมันคนละท่าแล้วนายเดี๋ยว ท่า18โอเคจ้ะมาจ้านี่เป็นไงอากูใส่ยางอากูจ้าจ้าใจจางโอ้โหสุดยอดเลยนายโอ้เต้นพร้อมกันด้วยอ่ะโอ้โหเป็นไงใส่จงกระเบนเต้นด้วยเอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันชุดป้าแดงอาหารตามสั่งหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ว่าเพื่อนเราใส่เสื้อกันหนาวคลุมไว้นะคะและภารกิจในวันนี้นะเราก็สามารถชวนเพื่อนมาเต้นท่าอากูใส่ยางได้4คนด้วยกันนะถือว่าภารกิจในวันนี้สำเร็จเลยก็ว่าได้นะเนี่ยดูสิเพื่อนเราเต้นไม่หยุดเลยถ้าเกิดเราหยุดเต้นเพื่อนเราหยุดไหมมาดูกันนะคะตอนนี้เราหยุดเต้นเราหยุดเต้นเพื่อนเราก็หยุดนะจ๊ะหยุดสิใครจะไปกล้าเต้นคนเดียว อายเขาตายเลย นิวก็เลยบอกว่าขอบคุณนะที่มาเต้นเป็นเพื่อนกันน่ะเอาล่ะถือว่าภารกิจในวันนี้นะคะสำเร็จนะคะโอ้โหเราสามารถชวนเพื่อนมาเต้นอากูใส่หยางได้ถึง4คน ก็ถือว่าเยอะแหละเยอะไหมก็เยอะนั่นแหละ ถ้าเกิดใครอยากลองแต่งเป็นอากูใส่หยางนะคะนี่ค่ะก็ลองแต่งกันดูได้นะ เพราะว่าแบบว่าใช้ไอเทมฟรีทั้งตัวเลย ไม่มีเสียตังค์สักบาทเลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน bye bye ค่ะจุ๊บจุ๊บโอ้โหตุ๊กตาบาร์บี้มีทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่เลย มาเต้นอากูใส่หยางกันไหมจ๊ะนี่เธอมาเต้นกับฉันไหมนี่เธอ นี่มาเต้นกับเราไหมนะ มาเต้นกับเราเถอะนะเดี๋ยวเราเต้นนำเลยนี่จ้ะอากูใส่หยางมาเต้นไหมจ๊ะมาเต้นไหมมาเต้นไหมจ๊ะอากูใส่หยางอะไม่เต้นหรอกท่าอะไรน่าเกลียดมากตุ๊กตาบาร์บี้แบบฉันไม่มีวันเต้นแบบนี้ ไม่เต้นจริงเหรออุตส่าห์เต้นโชว์ขนาดนี้